ข้อ สิบสาม นะครับ ให้ A B และ C เนี่ยเป็นจำนวนเต็มบวก ที่ทำให้ x ลบ a หารด้วย บี ซี บวกกับ x ลบ b ส่วน เอ ซี บวกกับ x ลบ c ส่วน เอ บี เท่ากับ สอง คูณอยู่กับ หนึ่ง ส่วน a บวก หนึ่ง ส่วน b บวก หนึ่ง ส่วน c นะครับ แล้วก็จงหาค่า x กอไก่ หนึ่ง ส่วน a บวก หนึ่ง ส่วน b บวก หนึ่ง ส่วน c ขอไข่ a คูณกับ b คูณกับ c คอควาย a บวก b บวก c ส่วนด้วย a b c นะครับ งองู a บวก b บวก c อ่าข้อนี้ก็คล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เลยนะครับ ก็เป็นเศษส่วนบวกกัน ทีนี้เห็นความคล้ายกันหรือเปล่า มันมี A มี B มี C ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราจะรวมสามตัวนี้เข้าด้วยกันเข้ากันเข้าเป็นตัวเดียวกันยังไงดี เราก็ต้องทำให้ส่วนนะมันเท่ากันใช่ไหมครับ โดยการคูณตัวที่เหลือเข้าไป แล้วก็รวมให้มันกลายเป็นอะไร A B C นั่นเอง คือต้องมีทุกตัวใช่ไหมครับ ก็คือ A B C ดังนั้นเราจะเปลี่ยนตัวแรกให้เป็น A B C ยังไง x ลบ a ส่วน a เอ้ยส่วน b กับ c ใช่ไหมครับ ส่วน B C เราก็ต้องคูณ a เข้าไปทั้งสองทั้งบนและล่าง ก็เลยกลายเป็น x ลบ a คูณอยู่กับ a หารด้วย a b c นั่นเอง อ่า อันนี้คือตัวแรกเราก็ได้มาแล้ว ทีนี้มาดูตัวที่สอง x ลบ b หารด้วย a c ใช่ไหมครับ เราก็ต้องคูณอะไรเพิ่มเข้าไปครับ มันขาดอะไร ขาด b นั้นก็ต้องคูณ b ทั้งบนและล่างนะครับ เพื่อจะได้เท่าเทียมกัน ก็เลยกลายเป็น x ลบ b คูณกับ b ส่วนด้วย a b c และอันสุดท้าย x ลบ c หารด้วย a b ก็คูณด้วย c ส่วน c นะครับ จะได้เป็น x ลบ c คูณอยู่กับ c หารด้วย a b c อ่า ทีนี้ทุกตัวก็มีส่วนเหมือนกันหมดแล้วใช่ไหมครับ คือ a b c พอเอามาบวกกัน อ่า ไอ้พวกนี้เอามาบวกกันหมดเลย จะกลายเป็นอะไรครับ อ่า ก็มาเขียนแผ่นใหม่ ก็จะกลายเป็น x ลบ a คูณอยู่กับ a บวกกับ x ลบ b คูณอยู่กับ b แล้วก็บวกกับ x ลบ c คูณอยู่กับ c หารด้วย a b c นะครับ อ่า ทีนี้อันนี้คือฝั่งซ้ายนะ เราก็จัดรูปต่อไปให้มันรูปที่สวยงามก็คือ x a ลบ a กำลังสองบวกกับ x b ลบ b กำลังสองบวก x c ลบ c กำลังสองหารด้วย a b c นะครับ ทีนี้ ทำไงต่อครับ เราก็จะเอาตัวที่มี x เนี่ยมารวมกัน ดึงตัวร่วม x ออกมา แล้วตัวที่ไม่มี x ก็มาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะกลายเป็น x คูณอยู่กับ a บวก b บวก c ลบ a กำลังสองลบ b กำลังสองลบ c กำลังสองส่วนด้วย a b c นะครับอ่าอันนี้คือเสร็จสมบูรณ์ของฝั่งซ้ายแล้วเป็นรูปที่ง่ายที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แล้วนะครับ ก็คือได้แค่นี้ ทีนี้เรามาดูฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวานี่คือจับเท่ากับอะไรนะครับสองคูณกับหนึ่งส่วน a บวกหนึ่งส่วน b บวกหนึ่งส่วน c ดังนั้น วิธีที่จะจับเทียบเท่าระหว่างซ้ายกับขวาเนี่ยก็คือเราทำให้มันเป็น เศษส่วนที่คล้ายๆกันก็คือเอาส่วนให้มันเหมือนกันไว้ก่อนนะครับ อ่าจำไว้นะครับน้องทำส่วนให้เหมือนกันง่ายที่สุด เราก็ทำเศษส่วนตรงนี้เนี่ยให้มันไปส่วนเท่ากับ a b c อ่าก็มาทำเลย สองคูณอยู่กับหนึ่งส่วน a บวกหนึ่งส่วน b บวกหนึ่งส่วน c ใช่ไหมครับ ทำให้มันกลายเป็นส่วน a b c ให้ได้ทำยังไง อ่าหนึ่งส่วน a จะเปลี่ยนยังไงครับก็ต้องคูณ b c ทั้งบนและล่างใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็น b c หารด้วย a b c ส่วนหนึ่งส่วน b ก็ต้องคูณ a c ทั้งบนและล่างใช่ไหมครับ ก็เลยกลายเป็น a c หารด้วย a b c และตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายก็คือ หนึ่งส่วน c ก็ต้องคูณ a b ทั้งบนและล่าง ผลที่ได้ก็จะเป็น a b หารด้วย a b c นั่นเองนะครับ ก็เอามาบวกกันหมดเลยใช่ไหมครับหนึ่งส่วน a บวกหนึ่งส่วน b บวกหนึ่งส่วน c ก็คือเอาสามตัวนี้ เอามารวมกัน อ่าก็มารวมกันเลยนะครับ ก็จะกลายเป็น สองเท่าอ่าสองนี่อย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันนะเท่าสองเท่าของ a b บวก b c บวก a c ของ a b c นั่นเอง อ่าทีนี้ค่อยเอาสองคูณกระจายเข้าไปนะครับก็จะเท่ากับ สอง เอ บี บวก สอง บี ซี บวก สอง เอ ซี ส่วนด้วย เอ บี ซี อ่าอันนี้คือเสร็จสมบูรณ์ของฝั่งขวาเหมือนกัน ใช่ไหมครับทีนี้ เรามาเทียบกับฝั่งซ้ายสินี่อันนี้คือฝั่งซ้าย อ่าไอ้ตรงนี้คือฝั่งซ้าย นะครับมันต้องเท่ากันซึ่งส่วนข้างล่างเนี่ยมันเท่ากันแล้วเมื่อส่วนข้างล่างเท่ากันแล้วทั้งตัวมันเท่ากันแสดงว่าเศษก็ต้องเท่ากันด้วย เราก็มาเขียนสรุปเลยนะครับว่า เศษต้องเท่ากัน ก็คือ เอ บี บวก เอ้ย สอง เอ บี บวก สอง บี ซี บวก สอง ซี เอ จะต้องเท่ากับ x คูณอยู่กับ a บวก b บวก c ลบ a กำลังสองลบ b กำลังสองลบ c กำลังสองใช่ไหมครับ ทีนี้เราย้ายไอ้ลบสามตัวนี้เนี่ยไปอยู่ฝั่งซ้ายสิมันก็เลยกลายเป็น a กำลังสองบวก b กำลังสองบวก c กำลังสอง บวก สอง เอ บี บวก สอง บี ซี บวก สอง ซี เอ ใช่ไหมครับ เท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ x คูณอยู่กับ a บวก b บวก c อ่าทีนี้ น้องๆทราบไหมครับว่าไอ้หกตัวนี้เนี่ย มันสามารถจัดรูปในรูปที่สวยงามได้ อืมพี่ก็จะบอกให้รู้ไว้ก็คือ น้องๆรู้ไหมครับว่าถ้า a บวก b บวก c เนี่ยยกกำลังสองอ่ามีสามตัว ยกกำลังสองจะกลายเป็นอะไรครับ มันจะกลายเป็นแต่ละตัวยกกำลังสองมาบวกกัน a กำลังสองบวก b กำลังสอง บวก c กำลังสอง และนอกจากนั้นก็จะบวกสองเท่าของแต่ละตัวสองตัวนะครับมาคูณกันก็คือ สอง เอ บี บวก สอง บี ซี แล้วก็บวก สอง ซี เอ นั่นเอง อันนี้คือผลลัพธ์จากการกระจายนะครับ a บวก b บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง ทีนี้ ดังนั้นเราเลยได้ว่าไอ้ก้อนข้างบนเนี่ย เท่ากับ a บวก b บวก c ทั้งหมดยกกำลังสอง หารด้วยอะไรหารด้วย x คูณอยู่กับ a บวก b บวก c ใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ได้หารนะครับเท่ากันเท่ากันพี่เขียนผิดเท่ากับ x คูณอยู่กับ a บวก b บวก c อ่าอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ทีนี้ a บวก b บวก c มันเหมือนกันใช่ไหมครับก็ตัดกันไปหนึ่งครั้ง จะเหลือแค่ว่า x เท่ากับ a บวก b บวก c เลย อ่าก็จบเลยคำตอบคือ x บวก a บวก b บวก c x คือ a บวก b บวก b บวก c a บวก b บวก c ครับพี่พูดผิดดังนั้น x ก็คือ a บวก b บวก c นะครับตอบข้ององูนั่นเอง อ่าข้อนี้ก็ เป็น วิธีธรรมดานะครับโจทย์ข้อนี้ไม่ได้ยากอะไรก็คือน้องๆต้อง รวมเศษส่วนให้เป็นนะครับต้องทำให้คล่องแล้วน้องก็จะทำโจทย์ข้อนี้ได้ไวนะครับ